สีสันของฟุตบอลลีก 2 ในวันนี้นะครับ ไปกันที่ครับพ่อป๋องลิงลมแห่งวงการกีฬาครับ เชียร์ชัยนาทฮอร์นบิลบ้านเกิดครับผม ด้วยเจ้าของสถิตินะครับ 1,800 ลูกแถม skill แห่งตำนานอย่างเตะบอลลอดท้องหมา เลี้ยงบอลบนขอบปูน เตะบอลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แล้ววิ่งไปรับได้อีกต่างหากพ่อป๋อง กพล ทองพลับนะครับพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะวงการไหนแกก็ยืนได้ทุกวงการ แต่พอเป็นเรื่องฟุตบอลนะครับก็ขอเลือกข้างชัยนาทฮอร์นบิลบ้านเกิดแบบไม่ต้องคิดเยอะพ่อป๋องยังฝากเสียงไว้ว่า ใครว่าผมจะเป็นเรือจ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเรือลำนี้ พร้อมพาเสียงเชียร์ของแฟนบอลชัยนาทไปถึงนักเตะทุกคน ปีนี้มั่นใจว่ากระแสฟุตบอลไทยจะกลับมาคึกคัก และชัยนาทฮอร์นบิลของเราจะแล่นไปข้างหน้าได้อย่างสง่างามแน่นอน ตอนนี้ผลงานของชัยนาทฮอร์นบิลก็ยังยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรอยู่ครับพ่อป๋อง แต่ถ้าว่าวันใดชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ยผลงานไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่ แฟนๆนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลหวังว่าพ่อป๋องนี่แหละสถิติมีมากมายลิงลมแห่งวงการกีฬาจะมาช่วยสัก 2-3 นาที สุดท้ายให้ชัยนาทฮอร์นบิลนกใหญ่พิฆาตพลิกกลับมาได้ 3 คะแนน หวังว่าพ่อป๋องจะไม่ปฏิเสธนะครับ